โอเคในขากบไหน
เมื่อกี้ไงแถบผีอ่ะโอเคไม่แหลกไม่แหลก
อืม
089355
เดี๋ยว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  test ยังไง test ยังไง
test เป็นเบอร์โทรอ่ะ
test ยังไงจะได้ test เป็นเบอร์โทรเลยเหรอ
เอาแบบมืดไหม
เอาแบบมืดแบบมืดด้วยอยากดูมืดมืด
ลอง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 ดู
ลองฮะโอเคได้เลย
test มาเป็นเบอร์โทรโอเค
กดแล้ว มันจะมืดมากเปล่าอ่ะ
ไม่รู้ว่ามืดขนาดไหนเนี่ย
ดูต้องดู
โอ้โห
เฮ้ย
แดงแดงเนี่ย
มืดด้วยหมอกด้วยเหรอ อ๋อมืดอย่างเดียวมืดอย่างเดียว
ใช่
มืดตื้อเลย
เมื่อกี้ก็หมอกไม่ใช่หรือว่าอะไรเมื่อกี้เป็นขวดปะ
หมอกหรือมืด เป็นขวดอะ
ขวดเป็นหมอกครับผมทั้งมืดทั้งหมอก
โอ้ตาย
โอ้ โห
แล้วใครใส่หมอกมา
ไม่รู้ว่าฆาตกรหรือเรา
อ้าวแล้วเมื่อกี้ใครเรียกเพิ่มไออะไรเสริมมาปะล่ะ
ไม่ได้หยิบอะไรเลย
ผมไม่ได้เลือกเพิ่มเลยนะ
ไม่เลือกไม่ได้เลือก
อันนั้นของฆาตกรแล้วล่ะ
โอ้โหฆาตกรเล่นหมอกเลยเหรอเนี่ยสายหมอก
เฮ้ยหรือว่าเป็นกับดักหรือเปล่า
อืม กับดักเหรอ
ใช่
ฆาตกรกับดักอะไรเงี้ยใส่หมอกมาให้คนเห็นพื้น
โอ้ยอีบ้าเอ้ย
แล้วเวลาเดินก็กดคลิกรัวๆฮะ
ผีกับดัก <laughs> เดินก็กดคลิกรัว
เออคลิกรัวๆเวลาเจอกับดักมันจะชะงักนิดนึงเฮ้ยมันก็ไม่มืดมากนะ
ๆนี่ไง มืด
มันจะเห็นต้นไม้เป็นสีดำหมดเลยอะถ้าหากมีกับดักอยู่ก็จะมองไม่เห็น
มืดนะ
โอ้โอ้ผีกับดักจริงๆด้วย
อ๋อ ว้าผี
หมอกมากเลยอ่ะ
กับปะผีกับปะอยู่หลังกันอยู่หลังกัน
กับปะมาซ่อมกันดีกว่าพี่
มาไปซ่อมกันดีกว่า
ลงไปค่ะ
แย่แน่ๆเลย
เย้
อ้าว
อ้าวอยู่กันหมดเลย
ยกเว้นเราครับเดี๋ยว
ไปส่วนเกินไป
ให้เขาดูต้นทางให้
<laughs>
เฮ้ยไปแล้วนะเราไปแล้วนะมันมาแล้วนะ
เฮ้ยจริงเหรอเขา
จริงปะ
เราไปแล้วนะใช่ใช่
ไม่มีแมวจริงอ่ะ
ไม่มาเร็วจังวะ
มันหันมามองทางเนี้ย เออ
เขาไม่มีแมวจริง
เฮ้ยแต่มันยังไม่รู้
มันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
โอเค
จังหวะนี้ก็เปิงครับผมเพราะว่าใจเต้นตึกตักนะครับ รู้สึก
มันมาแล้วจ้ามันมาแล้วจ้า
เป็นเหมือนกันอ่ะ
รู้สึกใจเต้น
เขามาแอบหลังใครวะ
ใครอยู่หลังเขาเนี่ยอย่าทำดิ
ไม่รู้เราไปแล้วดูดิโอ้โหไม่กระคานมากันเป็นแถว <laughs> คานกันมาเป็นแถว
มัน
แทบจะมองไม่เห็นเลยอ่ะ
มันมาหาผมแต่ว่ามันคาดกับผมแล้ว
โอเคโอเค
ดีมาก
ขี่คอไปขี่คอไป
มันมองไม่เห็นผม
<laughs> แฝดสามอ่ะแฝดสามแฝดสาม
83
เอาลีนดาวไปก่อนเลยปะ
โอเค <laughs> ติดใช่ไหม
ศูนย์ให้ ใช่ใช่
หาเครื่องหาเครื่อง
เฮ้ยข้างหน้ามีเครื่องอยู่เครื่องนึง
ระวังพื้นด้วยนะระวังพื้นด้วย
คลิกรัวๆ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 
มันมืดมากเลยอ่ะ คิดรัวๆคิดรัว
เฮ้ยเฮ้ยทำไมใจเต้นวะ
โอเคซ่อมแล้ว
จริงปะ กันล่อไปอย่ามาแถวเฮ้ยใจเต้นน่ะ แต่ก็เต้นไม่มาก
โอเค
เฮ้ยเต้นมากเลยเต้นแรงมาก
กันล่อไป
โห การหวั่นไหวอะน่ะ
หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีครับมาดีครับ
ใจกันอยู่นี่
โอ้ของพี่มึงมารัวๆเลยเฮ้ย
ตั้งเอง
โอ้เร็วเลยโคตรเร็ว
เรียบร้อยครับ
<laughs> สเปคมารัวๆเลยเนี่ยอย่างกับตีโทโมฮอค ดึบไปดึบไป
มันก็หลอนดีนะมีทั้งแบบควันแล้วทั้งมืดอ่ะ
ใช
แต่ควัน่มันมีที่พื้นตลอดเลยเนาะเรามองพื้นไม่ค่อยเห็นเลย
ผมอยู่ในโรงงานนะตอนนี้ผมไม่เห็นมันแต่ว่าเสียงเพลงผมดังมาก
นี่ก็ใจเต้นเหมือนกัน
มันน่าจะอยู่ข้างล่างครับ
ดูกูคลิกรัวๆ
โอเคเจออีกเครื่องแล้วเจออีกเครื่องแล้ว
ปั่นกันเลยครับเพื่อนๆ
กูคลิกรัวๆกูกลัวผี
รู้สึกตั้งใจเล่นมาก
เฮ้ยไอ้นั่นมีแย่งของอ่ะ
เอ๊ะ
เฮ้ยมันขึ้นมามันอยู่กับผมมันอยู่กับผม
จริงป่ะล่อไปกัน
ตรงไหน
เอ๊ะ
รอเองรอเอง
รีจังไปซ่อมรีจังไปซ่อม
โอเคโอเค
โอ้ยไฟฉายเหรอโหใช้ไม่เป็นด้วยดิ
ส
ใช้ยากจะตาย
องหน้าตัวเองไงสองหน้าตัวเองผีตกใจ
ใช่ จะบ้า
เฮ้ยฟันเราแล้ว
เอ้า
เฮ้ยใครทำนะ
มันฟันเราแล้ว
การล่อไปทางอื่นเร็วเราระเบิดกันอยู่
มันหลุดจากผมไปแล้วนะ
เฮ้ย
กันตัวล่อผีอุ้ยใจเต้นแรงอ่ะ
เฮ้ยงั้นเรารีบให้เสร็จ
เอาให้เสร็จเอาให้เสร็จเอาให้เสร็จ
แต่มันใกล้เสร็จแล้วนะเฮ้ย
เอากี้ไปแล้วกะ
เฮ้ยทำระเบิด เฮ้ยมันไม่มามันไม่มา
ไม่มาพี่กิตแต่ก็เสร็จละ
ไม่มา
เสร็จ
เฮ้ย
โอเค
แล้วไปเลยเร็ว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 
มันมา
จะบอกน้ำมันตามเราอยู่ไม่นะใช่ไหมอยู่แถวนู้นใช่ไหม
กูแอบแล้วกูแอบแล้วจ้ะกูแอบแล้วจ้ะ
ว้าย
เอา Gibpuri
มันเห็นกิ๊บเหรอ
ใช่เมื่อกี้
พี่กิตเราแอบพี่กิตอย่าไป
เขาติดหิน
ตรงไหนโดนกิ๊บตรงไหนเนี่ย
ไปพี่กิตแต่ก็ใจหายเต้นละมันไปทางไหนแล้ว
เอามันหาเขาไม่เจอมืดเกิน
<laughs> นี่คือข้อดี
เฮ้ยโอ้โหอยู่ใกล้ๆเลยนี่หว่า
เหลืออีกสองเครื่องเหลืออีกสองเครื่อง
โอเค สองเครื่องครับ
เจอเครื่องหนึ่ง
มาหา
พี่
เจอเครื่องหนึ่งอยู่ข้างหน้า
แน่นอน
ลินไม่รู้เลยหน้าไหน
หน้าพี่เนี่ยข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าซ้ายมือเนี่ย
มันมืดมาก
เฮ้ยเมา
โอเค
ค่อยๆคลิกด้วยค่อยๆคลิกด้วย
เฮ้ยแม่งคนตู้คนตู้ มันอยู่เครื่องนี้มันอยู่เครื่องนี้ปั่นไปเลยครับ
ทำไมผีอยู่ใกล้กันเยอะมาก
มันอยู่เครื่องผม
ตลอดมาก
ผีรักกัน
มันวางกับดักไว้มันวางกับดักไว้
ปลดล็อกกับดักด้วยนะ เฮ้ยใครล่อมาวะ
ไม่ผมไม่ได้ล่อมาผมวิ่ง
ใครผู้ชายเดี๋ยวชุดดำป้าดำป้าดำใคร
เองผมเอง ผมเอง
โอเค
ป้าดำคือกันนั่นแหละ <laughs> ไอ้ป้า
โอเค
ผมเองใจเย็นครับอย่าตกใจครับ
เสร็จแล้วนะ
มาละ
โอเค
มันมาละ
อีกเครื่องหนึ่ง
เรียบร้อย
เฮ้ยกิ๊บโดน
ไม่โดนนะเขารักษา
เออ
เหรอ
โดนรักษา
เฮ้ยใครวิ่งมาวะใครวิ่งมาวะ
ผมเอง
โถ่เอ้ยวิ่งมาโถ
ประกันนักล่อไม่มันยังไม่เห็นเรา
การ
โอเคเลย
ระวังนะในบ้านเครื่องนั้นมี
มันไปแล้วนะมันไปแล้วนะมันไปทางการแล้วนะ
จริงเปล่า
เขาเห็นมันเดินผ่านเขาไปทางการ
ที่ป่ายแล้ว
เขาก็
โอ้โหเนี่ยเจอหน้าเลยโอ้ยฟันมิดฟันมิด
กันอยู่ทางไหนอะเขาก็ใจเต้นเหมือนกัน
ฟันมิด ฟันมิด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  มันต้องวางกับดักไว้แน่เลยผมกลัวกับดักที่สุดแล้วตอนนี้
อีกเครื่องเดียวใช่ไหมจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
โอ้
โอเคงั้นเดี๋ยวเขาอยู่หน้าประตู
พี่อยู่ตรงประตูดิพี่อยู่ตรงประตู
หลบไว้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 
เอาเมื่อกี้ประตูไปไหนแล้ว
ผมล่อมันอยู่
ลินอยู่ไหนเนี่ยลินไปไหนเนี่ย
หลุดยังไม่รู้หลุดยังไม่รู้
ลินเดินหายไปไหน
คนละประตูกับพี่กีด
เตรียมเตรียมเตรียมแล้วเตรียม
แน่เลยอ่ะ
ก็เมื่อกี้มาด้วยกันอยู่
เตรียม
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
นี่ลินอยู่หน้าประตูอีกประตูนึง
3 2 1
นี่
โอเค
โอเค
ไงประตูเดียวกันประตู
เรียบร้อย
โอเคกำลังเปิดประตูกำลังเปิดประตู
เดียวกัน
พี่กีดอยู่ประตูไหนอันนี้ไงนี่ใคร
นี่ประตูเอาแล้วนี่ใครเนี่ย
ลินเอง
เฮ้ยมันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้ใครอยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆ
เฮ้ยใจเต้นแรงพี่กีด
ลินมาแล้วลินมาแล้วลงลงก่อนลงก่อนไอ้ยาเฉยๆมันมา
โอ้เดินผ่านกูไปแบบ ไปแบบ
ไม่เห็น
ไอ้เหี้ยเขาด่า
ประตูเปิดยังประตูเปิดยัง
แล้วเปิดแล้วอ้าวเขาเข้าประตูไปแล้วเขายังไม่เข้าไปเลยมันเข้าไปให้เองอ่ะ
เอาไม่ลินเข้าไปเองอะ
ไอ้บ้า ก็อยู่ใกล้ประตูอ่ะ
ไปเลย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 
กดเดินเข้าเลยมันเข้าไปเอง
วิ่งวิ่งไปเลย ออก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 
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
ไปด้วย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 เราก็ด้วยเราก็ด้วย
พี่กิตอยู่ไหน
ไปด้วยไปเร็ว
กินอยู่ไหน
อ่ะไป
ไปเร็วกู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 
ไปเย้ สวยตอนนี้
บอกแล้วให้เขาสร้างห้องเค้ก
โอ้รอบนี้ได้เยอะได้เยอะได้เยอะ
มืดจัด
แต่มืดจัด
ดูผีดิเอ้ยเป็นคนไทยอ่ะ my friend TH
ไมเฟนทีเอช
ใช่ไหม
เออ
ผีไทย
ผีไทยผีไทย
ใส่หมอกจริงด้วย
อ๋อ เออมันใส่หมวกมาแล้วมันนึกไงใส่หมวกมาโดนขังตัวเองวะเนี่ย
แล้ว มันกลับหากิ๊บไม่เจอ